King Dragon สวัสดีครับได้เวลากลับมาพบกับช่วง King Dragon ราชันมังกรกันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้ครับขอเสนอในตอนที่ชื่อว่าบทเรียนล้ำค่าจากกิเลน ก็ได้เวลากลับเข้าสู่ช่วงราชันมังกรกันอีกครั้งหนึ่งครับโดยในสัปดาห์นี้เราจะกลับมาชมบรรยากาศในเกมที่แชมป์เล็กชนแชมป์ใหญ่เมื่อสโมสรราชบุรีมิตรผล FC แชมป์ฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันเมื่อฤดูกาลที่แล้วต้องเป็นฝ่ายเปิดถ้ำต้อนรับการมาเยือนของแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อปีก่อนอย่างกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่เดินทางมาเยือนพร้อมกับสถิติไม่แพ้ใครในลีกมาอย่างยาวนาน เกมในวันนั้นถือว่าเป็นเกมที่ได้รับความสนใจจากเหล่าแฟนบอลจากทั้งสองทีมไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลเจ้าบ้านราชบุรีมิตรผล FC ที่เดินทางมาจับจองตั๋วกันตั้งแต่เวลา 15:30 น.แดดร้อนเปรี้ยงๆกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับยังได้ซื้อของที่ระลึกติดไม้ติดมือโดยเฉพาะเสื้อแข่งที่ตอบโจทย์ความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรได้เป็นอย่างดี ส่วนทางฝั่งแฟนบอล SCG เมืองทองยูไนเต็ดเองครับก็เดินทางมาจากเมืองหลวงกันไม่น้อยและพวกเขามากันด้วยความหวังที่จะเห็นทีมรักยังคงรักษาสถิติไม่แพ้ใครต่อไป ในส่วนของนักเตะราชันมังกรเองครับก็มีพร้อมไม่น้อยเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ยากลำบากทีเดียวครับเพราะดีกรีที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าพวกเขาก็ยังคงมีความหวังและกำลังใจจากแฟนบอลที่ต่างมุ่งมั่นว่าวันนี้ขอเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์สักครั้งหนึ่ง
วันนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายแน่นอนครับ เราก็ จะขอแบ่งแต้มจากแชมป์เก่าแน่นอน
ก็ธรรมดาครับต้องยอมรับเลยว่าเมืองทองเป็นงานหนักนะครับสำหรับราชบุรีถึงแม้ว่า เราจะเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยตอนนี้นะครับเราต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นด้วยซึ่งเด็กก็ทำได้ดีผมเชื่อว่า ฟุตบอลในเกมวันนี้นะครับ น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับ ราชบุรีเองก็ในบ้านก็คงจะไม่ยอมให้ใครมาเอาแต้มไปง่ายๆนะครับ
แล้วเวลาที่พวกเขารอคอยก็มาถึงครับเมื่อได้เวลาที่ต้องลงสู่สนามนักเตะ 11 คนที่ลงครับมีแต่ความหวังและก็ความมุ่งมั่นที่แฟนบอลในสนามต่างฝากความหวังไว้ว่าวันนี้อยากจะเห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
เฮ้ยฟังนะครับจำไว้เลยนะไม่มีใครนะครับไม่มีใครนะครับมาเล่นที่บ้านเราแล้วมาเล่นฟุตบอลของเขาได้เพราะฉะนั้นตั้งแต่นาทีแรกเราเล่นฟุตบอลของเรา We play our football at home. Nobody can play their football at home. Let's go.
Attention, my friend Mario and Mui. Stay every time with him. Let's go. Hey, no leave him free. Let's go.
ช่วงต้นเกมราชบุรีเปิดเกมบุกอย่างดุดันสมฉายาราชันมังกรทำเอากิเลนผยองตั้งตัวแทบไม่ติดแต่ด้วยประสบการณ์และขุมกำลังที่ยังเป็นรองแชมป์เก่าทำให้ราชันมังกรนั้นเสียประตูแรกอย่างคาดไม่ถึงเมื่อมาริโอยูรอฟสกี้เก็บบอลจังหวะที่2ก่อนที่จะซัดอย่างคมกริบสุดปัญญาที่นายทวารจะป้องกันเอาไว้ได้และการเสียประตูแรกนี้เองทำให้ราชันมังกรต้องปรับแทคติกเดินเกมบุกแบบเต็มอัตราศึกเพื่อทวงประตูคืนให้ได้โดยเร็วที่สุดและเหล่าขุนพลทั้ง 11 คนก็ทำได้เป็นอย่างดีเปิดเกมบุกตลอด 45 นาทีในครึ่งหลังทำเอากิเลนผยองไม่สามารถออกอาวุธได้ถนัด แต่แล้วเมื่อถึงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันราชันมังกรก็มาโดนแผลที่ 2 จากจังหวะโต้กลับและก็เป็นธีรศิลป์แดงดาอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้หลุดเข้าไปยิงประตูที่ 2 เอาชนะราชันมังกรไปได้ในที่สุด
ก็ถือว่าโอเคนะครับว่าราชบุรี ทำได้ดีวันนี้ผลงานก็สู้ได้สูสีครับผมขอให้มาเชียร์แบบนี้นะครับแบบนี้ทุกแมตช์ทุกแมตช์เราถึงเราจะแพ้เราก็เล่นได้ประทับใจเล่นได้สูสีไม่ขี้เล่เพราะทีมเขาก็เป็นทีมใหญ่เราก็เพิ่งขึ้นมาก็ถือว่าโอเคครับสู้ได้สูสีครับ
ไม่รู้จะพูดไงพี่ก็แพ้ก็ต้องยอมรับเลยพี่ครับเขาเล่นดีจริงครับ
ครับวันนี้เจอเพื่อนเก่าๆหลายๆคนความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีใจครับเหมือนได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็โอเคครับเราถึงเราจะแพ้นะครับแต่เราก็ได้เห็นอะไรดีๆในเกมนะครับเราเห็น แล้วก็เห็นข้อผิดพลาดข้อบกพร่องที่เรายังต้องไปปรับปรุง แน่นอน เจอจ่าฝูงนะครับเจอเมืองทองแชมป์เก่ามันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกับ 4-5 เกมที่ผ่านมาแต่หลังจากนี้เนี่ยนัดหน้าเราไปเยือนพัทยาและหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเวลาที่เราต้องเริ่มเก็บคว้าชัยชนะนะครับเริ่มเก็บ3คะแนนกันอย่าง เต็มที่สักทีนะครับมันถึงเวลาแล้วนะครับ
เสียดายนะครับที่พลาดแต้มไปแมตช์นี้นะครับ ช่วงครึ่งแรกเราเหนื่อยไปนิดนึงนะครับแล้วมันก็เสียประตูเร็วด้วยนะครับก็เลยทำให้ โมเมนตัมฟุตบอลเปลี่ยนนะครับส่วนครึ่งหลังลูกทีมลงไปก็ทำได้ดีนะครับเพียงแค่เราจบไม่ลงมากกว่านะครับทำไม่ได้ก็ ธรรมดาครับก็ เสียจะลูกหนึ่งสองลูกสามลูกก็แพ้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องแลกละครับอย่างนั้นไม่เป็นไร
ถึงแม้ว่าเกมนี้ราชันมังกรจะไม่สามารถเก็บแต้มได้แต่สิ่งที่พวกเขาได้จากเกมนี้คือประสบการณ์ในการเจอกับทีมหัวตารางซึ่งจะทำให้มังกรตัวนี้ได้เรียนรู้ว่าเมื่อมีโอกาสโจมตีต้องทำให้ได้นั่นจะนำมาซึ่งชัยชนะในท้ายที่สุด คิงดราก้อน